คอนโดที่ดูข้างหลังแล้วเหมือนรู้สึกให้ feeling เหมือนบ้านแบบบันไดลงมาด้วยนะ
เหมือนบ้าน
ยังไงเราพาเดินชมกันดีกว่าค่ะ นี่พี่โดตอนเนี้ยเราอยู่ในคอนโดนะคะ
ครับ
ที่หนึ่งนะคะ ที่ดูข้างหลังแล้วเหมือนรู้สึกให้ feeling เหมือนบ้านไหมมันมีแบบบันไดลงมาด้วยนะ
เหมือนบ้านใช่
ซึ่งจริงๆแล้วค่ะคอนโดที่เรารู้จักอ่ะมันก็จะมีภาษาในการเรียกชื่อ
ครับหลายอย่าง
แบบของห้องละกันอย่างถ้าเกิดเป็นแบบธรรมดาเลยอ่ะแบบเป็นห้องเข้าไปก็เจอห้องแบบปกติเขามีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างคะ
ครับ อือฮึ แฟลต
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 แฟลตที่ไม่ได้แปลว่าแฟลตปลาทองอะไรเงี้ยไม่ใช่นั่นน่ะ
แฟลตดินแดงไม่ใช่อ๋อโอเคครับ
ดินแดงยังใหม่กว่านี้แฟลตปลาทอง
ไอ้ทำไมก็ฟ้าทอง
<laughs> รู้เลยคนยุคไหนนะคะ
รู้เลยใช่นะ
แฟลตแฟลตก็คือจะเป็นแบบ
แฟลตฟอร์
flat floor ก็คือจะเป็นราบๆเข้ามาปุ๊บก็จะเจอห้อง
ใช่ครับ
นอกจาก type ที่เรียกว่าสตูดิโอหนึ่งนอน มันก็จะมีประเภทของห้องเนาะ
ครับผม อาจจะเป็นการเล่นระดับของตัวห้องหรือ
อือฮึ
floor to ceiling ซึ่งจริงๆบางที flat เองนะครับก็อาจจะมีเล่นระดับนิดนึงคือส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นตรงส่วนที่เป็นครัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาอาจจะปรับระดับให้มันประมาณสัก 2.4 แล้วพอเป็นส่วนในห้องนอนอาจจะสูงขึ้นแต่
อ๋อ สูงขึ้นเขาเรียก
ก็ยังเป็น flat อยู่
นอกจากนั้นแล้วก็ยังจะได้ยินคำว่า duplex
ครับผม
moft loft hybrid โอ้โห
เยอะมาก
เยอะมากเลยอะแต่ละอย่างเหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
จริงๆ ถ้าพูดถึง duplex ก่อน duplex เนี่ยคือจะเป็น
อืม
ห้องเหมือนเป็น2ชั้น
ค่ะ
นะครับซึ่งพื้นที่ค่อนข้างใหญ่
อืม
แต่ถ้าเป็น moft hybrid
loft
loft เนี่ยจริงๆแล้วความหมายคล้ายๆกันเหมือนกันเลยแล้วกันครับคือมันจะเป็นเหมือนเป็นชั้นลอย
อ่า ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง floor to ceiling จะสูงขึ้นหน่อย
อือหือ
จากปกติเนี่ยถ้าเป็น flat floor
ค่ะ
ทั่วไปเนี่ยสูงๆก็ 2.8 เนาะ2.7 2.8 ประมาณนี้
2.8 น้อยสุดก็ประมาณ 2.4
ใช่สำหรับ low rise ส่วนใหญ่ low rise ก็จะเป็น
อ่า ค่ะ
2.4
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นห้องที่เป็น hybrid moft loft เนี่ย
อื ม ส่วนใหญ่ floor to ceiling จะอยู่ที่ประมาณ 5 เมตร 4 เมตร 5 เมตรหรือ
4 เมตร
6 เมตร เราก็เคยเจอ
3.6 3.7 ก็มีทำนะก็ยังเรียกตัวเองว่า
อ่า
moft เหมือนกัน
เสริมให้นิดนึงคือ duplex นะคะ พื้นที่ด้านล่างและด้านบนจะรวมในโฉนด ส่วนใหญ่ duplex แล้วเนี่ย floor to ceiling ชั้นบนกับชั้นล่างจะเท่าๆกันจะสูงแบบปกติเลยคือ
ใช่ครับ
2.6 2.7 ถึง 3 เมตร แล้วแต่โครงการนะคะ เวลาเก็บค่าส่วนกลางจะเก็บแบบพื้นที่ชั้นบนชั้นล่าง รวมกันเป็นค่าส่วนกลาง
ก็จะโดนเยอะหน่อย
โดนเยอะหน่อยนะ เหมือนบ้านเลย แต่ถ้าเกิดเป็นไฮบริดเป็น loft เป็น moft เป็นอะไรพวกนี้ภาษาของนักการตลาดนะคะ
moft ครับ
พื้นที่ด้านบนจะไม่ถูกคิดรวมในโฉนด แต่ว่าพื้นที่ชั้น 2 ที่เป็นชั้นลอยบางทีก็ไม่ได้กั้นเพดานนะ มีแค่เป็นแบบเหมือนกันตก
ใช่ใช่ แล้วแต่ทำเอง
เป็นกระจกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ
ครับ
ซึ่งด้านบนจะไม่ได้รวมอยู่ในโฉนด แต่มีบันไดเดินขึ้นไปเหมือนกันนะคะ
ครับ
ทีนี้วันนี้มีความพิเศษค่ะ ดีไซน์ของที่นี่ตอนนี้เราอยู่ที่แอสตันสีลมนะคะ มีดีไซน์พิเศษอีกแบบหนึ่งเรียกว่า
stack
Stack floor
Stack floor ครับผม
ไม่เหมือนอะไร lay stack คืออันเดียวกันปะคำเดียวกันปะคนละอันเนาะ
ไม่ใช่ไม่เหมือนกันแต่ว่ามันเป็น stack อาจจะเป็นแบบว่าขั้นบันไดเหมือนกันอะไรประมาณนี้
stack ขั้นบันไดเหมือนกันนะคะ ซึ่งห้องตั้งแต่เข้ามาเดี๋ยวเราจะพาเดินดูนะคะ
ครับ
มีบันไดขึ้นตึ๊ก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 เหมือนอยู่บ้านมีลงตึ๊ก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 
ใช่มันจะรู้สึกว่ามันไม่ได้เหมือนแบบเราอยู่คอนโดพอเราเข้ามาแล้วมันก็อ่ะเป็นห้องเลย
ใช่ อืม
อันนี้มีเล่นลูกเล่นเล่นระดับนิดนึงทำให้รู้สึก
ค่ะ
feel มันเหมือนอยู่บ้าน
อยู่บ้านแล้วก็เพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยภายในห้องรวมถึงทำให้ห้องดูโปร่งในโซนของห้องนั่งเล่นตอนนี้โห
ครับ
floor to ceiling สูงมากนะคะก็สามารถ
ครับ
take view แล้วก็ให้บรรยากาศเหมือนอยู่บ้านมากขึ้น ยังไงเราพาเดินชมกันดีกว่าค่ะ เดินเข้ามานะคะก็มีพื้นที่เป็น step ละประมาณ 1 2 3 3 ขั้นนะคะ
สามขั้น
ก็คือจะเป็นเจอคล้ายๆ เราจะภาษาเราเรียกอะไร foyer
foyer ใช่ครับ
foyer นะคะ
นั่งใส่รองเท้าอะไรประมาณนี้
ใส่รองเท้ามีตู้เก็บรองเท้าเข้ามาก็จะเจอห้องน้ำนะคะ
ครับผม
แล้วก็พื้นที่ของห้องนอน เข้าไปเราไปส่วนของ master กันก่อนดีกว่า
ซึ่งพ้นตรงตู้เสื้อผ้ามาเนี่ยครับตัว floor to ceiling ก็จะสูงขึ้นไปอยู่ในส่วนของห้องนอน
สูงขึ้น เพราะเขา drop ฝ้าลงมาใส่แอร์แหละแอร์แบบนี้เป็นแอร์แบ
ใช่เป็น false ceiling
บฝังฝ้าเนาะ เข้ามาดูข้างในกันดีกว่าค่ะ งอ ข้างในนี้เป็นห้อง master นะคะ โอ้โห วิวดีจังเลยอะ่ะ คือวิวแบบได้วิวมุมเนาะ เป็นห้องมุม
คือ ทุกห้องที่เนี่ยจะทำให้เป็นลักษณะเป็น L shape จะทำให้รู้สึกว่าทุกห้องมันเป็นห้องมุมนะครับผม
ค่ะ อ๋อ L shape
แล้วก็ใส่กระจกแบบเข้ามุมอย่างเงี้ยยิ่งทำให้ดูห้องมันรู้สึกโปร่งโล่งขึ้น
ใช่ ปกติห้องนอนเราก็จะได้แค่เหมือนผนังเดียวที่เป็นกระจก
ใช่
แต่นี่คือห้อง master ได้วิวแบบโล่งเลยนะคะ
ครับผม มันคือกระจกเต็มๆเลย
ค่ะอันนี้ floor to ceiling ประมาณเท่าไหร่นะคะ
อันนี้ถ้าในห้องนอนจะเป็น 2.8 ครับ
2.8 ซึ่งก็ถือว่าสูงกว่าคอนโดโดยปกติ
ใช่
แล้วก็มีห้องน้ำ
จะมีห้องน้ำในตัวซึ่งตัวห้องน้ำเองเนี่ยก็จะมีอ่างอาบน้ำที่เป็น bathtub ด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อ่างอาบน้ำนี่ก็สวยนะคะ เป็นอ่างแช่จริงจัง take view ได้เหมือนกัน ห้องนี้จะไม่สูงก็จะไม่เห็นวิวแม่น้ำแต่ถ้าเกิดในตำแหน่งนี้ถ้าเกิดเป็นห้องวิวสูงๆก็จะเห็นแม่น้ำด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนเล็กก็เล็กๆ จิ๋วๆ จริงๆอะนะคะ แต่ก็ใส่เตียงได้แหละ เตียงเป็นขนาดประมาณ 3 ฟุต
ใส่เตียงใส่ตู้ได้
ตู้นี่ built-in แล้วนะคะจริงๆ
ใช่ครับผม
ถ้าทำเป็นบานสไลด์จะใช้พื้นที่เก็บได้ดีกว่านี้นะ อันนี้เขาทำเป็นบานเปิดเนาะ ก็อาจจะเป็นเด็กๆนะคะ มีแบบเบสบอลให้เล่นด้วยนะคะ แหม
เป็น comic
น่าเล่นจริงนะคะ ก็ลักษณะของห้องนอนเล็กจริงๆ ถ้าใครที่ไม่ได้อยากใช้เป็นห้องนอนก็สามารถปรับเป็นห้อง
ทำงานได้
ทำงานได้ไซส์นี้ที่เราเข้ามาดูประมาณกี่ตารางเมตรนะคะ
ครับผม หมายถึงทั้งห้องใช่ไหมฮะทั้งห้องจะเป็น72ตารางเมตรครับผม
ใช่ค่ะ 72 ตารางเมตร ก็เป็นไซส์ที่ถือว่าค่อนข้างใหญ่กว่าตลาดคอนโดทั่วไปด้วยความที่มันอยู่ใน segment luxury นะคะ
ครับ
ก็จะทำไซส์ประมาณ 70 แต่ถ้าเกิดเป็นคอนโด economy นะ เดี๋ยวนี้ 2 นอนเท่าไหร่ 40
45ก็ทำได้แล้ว
36 one bed plus อะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเค
36ก็มี one bed plus ใช่
เราเดินไปดูส่วนถัดไปซึ่งเป็นส่วนที่จิ๊บชอบมาก ๆ เลยค่ะ ลองไปดูกันค่ะ และนี่คือส่วนของห้องครัวนะคะที่จิ๊บบอกว่ามันทำให้ดีไซน์เหมือนอยู่บ้านเนาะเพราะมันเป็นขั้นบันไดขึ้นมาจากห้องนั่งเล่น
ครับ
แต่ถ้าเกิดเชื่อมต่อจากห้องนอนมาก็คือเดินตรงมาได้เลยเนาะ
ครับผม
เป็นห้องครัว built-in แบบนี้เป็นไงบ้างคะพี่โดตรงนี้ floor to ceiling ประมาณเท่าไหร่
ตรงนี้เนี่ยเขาจะ drop ตรงครัวขึ้นมาแค่
ค่ะ
2.4 แต่ว่าส่วนตรงนี้เราไม่ได้อยู่ยาวอยู่แล้ว
2.4 ก็ใช้ทำอาหารนะจ๊ะแล้วก็มีเหมือนส่วนที่กั้นเป็นบันได
ถูกต้องครับ
มีกระจกกั้นลงไปนะคะ ครัวนี่ก็ built-in มาจริงจังนะ มีสี่หัวเลยนะคะ มีเครื่องดูดควัน มีที่
ก็ทำได้จริงจัง
ใส่อะไรนะ อันนี้ตู้อบนะคะเป็นโอเว่นเลยเนาะ
เป็นโอเว่นเป็นโอเว่นครับผม
แล้วก็มีเครื่องซักผ้าใส่ตรงนี้
ใช่
แล้วก็ตู้เย็น ก็พื้นที่ space ใช้งานได้จริงนะคะ ก็เดินตรงบันไดมันมาเก๋ๆนะคะ เสิร์ฟของอันนี้สาธิตก็เป็นการเสิร์ฟ
ห้ามสะดุดนะครับ
เดินไม่ดีอาจจะสะดุดได้นะคะ ก็มาเสิร์ฟอาหารตรงนี้ก็เป็นโซนของ
ทานข้าวครับผม
ทานข้าวก็ connect มาที่ส่วนของห้องนั่งเล่นค่ะ ห้องนั่งเล่นตรงนี้ floor to ceiling เท่าไหร่เนี่ย
ตรงนี้ 3.6 เมตรเลยครับ
3.6 เมตร โหใหญ่มากเลยอะดีไซน์มีความพิเศษยังไงบ้างคะพี่โด
ใช่ คือจริงๆเนี่ยพอ drop จาก 2.4 นะครับแล้วก็จะมีบันไดทั้งหมด
ค่ะ
5 ขั้น
5 ขั้นมีความนับบันไดนิดนึง
นะครับ ใช่พอมาถึงส่วนที่เป็นfloor
นะคะ
to ceiling ที่สูงเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นอยู่ที่ 3.6 เมตรซึ่งจริงๆตัวโครงการเนี่ยมันจะมีทั้ง2แบบนะครับที่เป็น flat floor
ค่ะ ค่ะ
เขาจะเรียกว่าเป็น vertical interlock
โอ้โห vertical interlock ไฮโซมากเลยแปลว่าอะไรคะ
ใช่ คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างห้องนี้เรามันเป็น
ค่ะ
stack floor
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นห้องด้านบนของเราที่เป็นชั้นเลขคู่เขาจะเป็น
ค่ะ
flat floor แต่ floor to ceiling เขาจะสูงไปเลย
สูงไปเลยประมาณกี่เมตรนะ
3.5 เมตร
3.5 เมตรนะคะ ซึ่งมันก็จะยิ่งแบบสูงทั้งห้อง
ใช่
ก็แล้วแต่คนชอบ
ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบแบบไหนถ้าเป็น
อืม
flat floor 3.5 ไปเลยหรือว่าเราอยากจะได้
ค่ะ
stack floor มีส่วนที่เป็น 2.8 แล้วก็ส่วนที่เป็น
ค่ะ
stack ลงเดินลงบันไดมานิดนึง
ค่ะ
3.6 เนี่ย
ค่ะ
ก็จะได้เป็นรูปแบบนี้ครับก็เป็นรูประดับ
ก็จริงๆดีไซน์มันก็ช่วยทำให้ห้องมันมีความรู้สึกคล้ายๆกับบ้านมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็เป็นลูกเล่นที่เผื่อบางคนเบื่อแบบ
ถูกต้องครับ
flat floor แล้วก็จะได้ห้องอะไรแบบนี้นะคะ
เติม
สังเกตนิดนึงว่าห้องเนี้ยจะไม่มีระเบียงแต่ว่าในส่วนของห้องนั่งเล่นเองสามารถเปิดสไลด์บานสไลด์ออกเพื่อเป็นเหมือนคล้ายๆกับรับลมได้นะคะ
ครับผม
แล้วก็มีตัวกั้นที่เป็นกระจกในการกันตกละเรียบร้อยเพราะว่าเขาประเมินมาแล้วว่าส่วนใหญ่ถ้าอยู่คอนโดในเมืองไม่ได้ใช้
ใช่ ครับผม ไม่ได้ใช้
เพราะฉะนั้นก็เอาพื้นที่ระเบียงค่ะ มาทำเป็นส่วนของพื้นที่ใช้พักอาศัยหรือพื้นที่ใช้สอยดีกว่า
ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับห้องแบบ stack นะคะ ก็จิ๊บเคยพาไปดูห้อง duplex ห้อง loft ห้อง moft อะไรต่างๆแล้วนะคะมีหลายแบบแล้วนะคะสำหรับไอเดียของที่นี่ก็เป็นหนึ่งไอเดียที่จิ๊บชอบเนาะก็เผื่อใครที่รู้สึกว่าอยากอยู่คอนโดที่ให้
มอฟ ไฮบริด ครับ ครับผม
feeling แบบบ้าน อยากอยู่คอนโดที่รู้สึกว่าฉันยังได้เดินบันได อยากได้ feeling แบบว่ามีการจัดแต่งหรือมีความสนุก
นิดหนึ่ง มีการเล่นลูกเล่นนิดหนึ่ง
ในการตกแต่งห้องนี่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคอนโดในรูปแบบนี้นะคะ
ครับ
ใครสนใจโครงการแอสตันสีลมค่ะติดต่อเราได้ทางไหนบ้างคะ
จริงๆก็สามารถติดต่อได้ที่ LINE แล้วก็เบอร์ที่ขึ้นมาตามนี้ได้เลยนะครับ
ทางทีมเราค่ะเขาจะมีทีมพามาดูโครงการนะคะ รวมถึงราคาพิเศษพิเศษจากอสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะ ก็เลือกโครงการมาให้แล้วว่าเป็นโครงการที่น่าอยู่โครงการนี้เป็นโครงการที่ บนที่ดินที่น่าจะเป็นคอนโดเดียวในถนนสีลมนะคะก็ย่านใจกลางเมือง
ถนนสีลมถูกต้องครับ
ใครที่สนใจชมโครงการสีลมนะคะ หรืออยากจะดูรีวิวนะคะ รอดูคลิปถัดไปค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารอสังหาข้อมูลดีๆ รวมถึง hot deal ต่างๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อสังหาเรื่องจิ๊บๆด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าจิ๊บจะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันค่ะ